สวัสดีครับ
อืมมื้อนี้กินข้าวกับหยังพ่อใหญ่ นาดิงเอาเอาไทยละดิด
What?
กินข้าวกับ กินข้าวกับข้าวเป็ดกรอบ ข้าวเป็ดกรอบ
ข้าวกับข้าวเป็ดกรอบ
ข้าวเป็ดกรอบ
ข้าวเป็ดกรอบ
แซ่บบ่
แซ่บหลายหลาย
อู้แซ่บหลายๆว่าซั่นพู้นน่ะอืม Wer hat gemacht? Wer hat gekocht? ใครทำกับข้าววันนี้หืม
Meine Frau.
ภรรยาผมครับ เมียผมครับ ตัว
Was?
เมียผม
เมียผม
ทำกับข้าวทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ครับ
อืม
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายเด้อพี่น้องสักมา
แซ่บหลายเด้อพี่น้อง
<laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บายบาย
อืม